บทเรียนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงโปรแกรม BigSeller นะครับผมก็ให้เราเข้า Google Chrome นะครับ แล้วก็พิมพ์ BigSeller นะเสร็จแล้วให้เรามาดูใน หัวข้อ เอ่อเว็บ ระบบจัดการร้านค้าออนไลน์หลายช่องทางดูแลสินค้านี่นะ BigSeller นี่กดเข้าไปเลย ปึ๊บ พอดีว่าผมมาเคยสมัครแล้วมันเลยขึ้นนี้ไม่ต้องแจ้งเตือนก็ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้สมัครก็กดลงทะเบียนฟรีนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอออกก่อน นี่ ลงทะเบียนฟรี ปุ๊บอ่าเดี๋ยวผม ผมเข้าใหม่ ปุ๊บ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  นี่ เข้าครั้งแรกก็กดลงทะเบียนฟรีเสร็จแล้วมันมาหน้านี้ ถ้าใครมีรหัสอยู่แล้วก็เข้าเลยนะแต่จริงๆเพื่อนดูคลิปเนี้ยก็คือยังไม่มีก็ใส่อีเมล อ่าสมมติผมทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ปุ๊บคุณก็กรอกอีเมลแล้วก็ รหัสป้อนก็คือรหัสตรงนี้นะ C W M E เงี้ยแล้วก็กด ลงรหัสยืนยันมันจะส่งไปที่เมลนี้ให้เราเปิดอีเมลดูกล่องข้อความ นะ มันจะมี อ่า BigSeller ส่งรหัสไป ปุ๊บ นี่ น่าจะเป็นตัวนี้ นี่เขาก็จะส่งรหัสมาแล้วก็เอารหัสเนี้ยมากรอก แล้วก็เบอร์ใส่ไม่ใส่ก็ได้แล้วก็ตั้งรหัสผ่านเลยรหัสที่เราจะเอาไว้เข้าล็อกอินนะพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะนำพาเราเนี่ยเข้าระบบ เราก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าระบบ นี่ก็พิมพ์ ก็กดเข้าระบบ เข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าเพื่อนๆเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันก็ อาจจะยังครั้งแรกอาจจะงงแต่ว่าอ่ะช่างมันไม่เป็นไรก็ให้มาที่เอาเมาส์จิ้มที่มุมชื่อตรงนี้นะ กดเชื่อมต่อบัญชี ถ้าใครมี Shopee ก็ กด เอ่อ Shopee นี่นะกดมันมี Shopee Lazada อ่าแล้วก็ TikTok นะอันนี้ก็คือเราจะเชื่อมอยู่สามแอปนี้ แล้วก็ถ้าเรามี ไลน์ ไลน์ Shopping ด้วยเนี่ยก็เชื่อมแต่ว่า เอ่อ ไลน์ Shopping เนี่ย อ่าเดี๋ยวเอาทีละอย่างอ่ะเชื่อม Shopee ก่อนนะวิธีเชื่อมก็ อ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็น ร้านนี้ เข้ามาครั้งแรกปุ๊บเนี่ยกดเพิ่มร้าน นะ กดดำเนินการต่อ เสร็จแล้วมันจะขึ้นมาให้เลือกเป็นภาษาไทยแล้วก็ใส่ชื่อร้านหรือชื่อ password อะไรร้านเราเนี่ย อ่ะมันรหัสอะไรวะ อ่ะผมจำไม่ค่อยได้นะ อ่ะสมมติว่า เรารู้แล้วรหัสอะไรเราก็ใส่ไปเลยนะก็กด login อ่ะนะมันก็จะถามใช่ไหมครับกด confirm confirm ไปเพื่อทำการ sync ข้อมูล อันเนี้ย โอเคก็กดยืนยันเอออันนี้พอดีว่าผมเคยถ้าเพื่อนๆยังไม่มีก็ มันก็จะเชื่อมประมาณนี้แหละอันนี้คือวิธีเชื่อมต่อไป Lazada อ่ะเป็น รอ Lazada L ห้าสี่ อ่ะรู้แล้วร้านไหนโอเคอ่ะไป Lazada เดี๋ยวผมลบก่อน ผมจะเชื่อมให้ดูจะได้ไม่งงกดเพิ่มร้านนะ ก็ตั้งชื่อเล่นร้าน ชื่อเล่นร้านก็ อ่ะ คุณก็ตั้งให้ให้ตัวเองรู้นะกดเชื่อมนะ แล้วก็ เลือกเป็นไทยปุ๊บ แล้วก็ใส่ password กดเชื่อมต่อ พอเชื่อมปุ๊บมันก็จะมาแล้ว ต่อไป TikTok ทำเหมือนกัน อ่า TikTok นี่ร้านไหนนะ โอเค อ่า โอเค TikTok เหมือนมันมีเชื่อมแล้วแต่เราลบไปเลย โอเค TikTok ก็กดเพิ่มร้าน อ่าชื่อร้านอะไร T E L E C T R O อันนี้คือพิมพ์อะไรก็ได้เหมือนตั้งให้เรารู้ในระบบโปรแกรม BigSeller เฉยๆมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเชื่อมต่อหรอก อืมเสร็จแล้วก็เลือก เอ่อเอเชียแล้วก็ไทยแลนด์กด next อืมเราก็ เข้าสู่ระบบ กดเข้าสู่ระบบ นี้มันให้สัญลักษณ์เหมือนกันนะเราก็กดสัญลักษณ์เหมือนกันไป อ่ะลองมันล็อกอินก่อนอันนี้มันบอกว่าจะส่งไปที่อีเมลเราไปเช็คเมล นี่มันมาละแล้วก็รหัส เมลไปใส่ปุ๊บปุ๊บกดเข้าสู่ระบบ เชื่อมเสร็จแล้วก็ อนุญาตใหม่ครั้งคือถ้าเพื่อนๆเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะมี ให้เลือกเป็นแบบไม่จำกัดแล้วก็อัปเดตแบบไม่จำกัดหรือก็คือไม่มีระยะเวลาอะไรประมาณนี้มันไม่ได้มีอะไรนะตรงนี้ก็คือเลือกต่ออยู่แบบไม่มีจำกัดแต่ของผมมามันเคยเชื่อมมาเลยเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไร ก็กดติ๊กอันนี้นะแล้วก็ยืนยันที่ติดตั้ง มันก็จะมีเงื่อนไขอะไรเนี้ยก็ไม่ได้มีปัญหาก็คือ Sync เอ พี ไอ หลังบ้านนะ เอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยระบบก็ จะเชื่อมและ ต่อมัน สั่งซื้อปุ๊บ นี่ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยคือตอนนี้ก็จะทำการเชื่อม ทั้ง หนึ่ง สอง สามแล้ว ต่อไป LINE Shop LINE Shop นี้อะไรผมจำไม่ได้ผมขอดูดิ ไอไอนี้มันจะ ไปดูเชื่อม LINE Shop ก่อน อ๋อเขาให้ไปที่ My Shop มันจะมี ตัว Open เอ พี ไอ แต่อันเนี้ยมันเชื่อมอ่ะมันยังไม่สามารถดึงสินค้า หรืออะไรมาได้นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเพราะว่าใช้อยู่ แต่ว่าเนี้ยคือวิธีเชื่อมแต่ว่าเดี๋ยวขอข้ามไปก่อนเพราะว่า มันแค่ sync order แล้วก็มันไม่ได้ออเดอร์เยอะขนาดนั้นนะไปจัดการที่อันนั้นดีกว่าอันนี้เอาไว้ ใช้ใน Marketplace แต่ถ้าเพื่อนๆจะเชื่อมเนี่ยก็คือกด เพิ่มร้านแล้วเนี่ยมาที่การเชื่อมต่อมันมีสอนอยู่ นะเราก็ไปที่ LINE Shop แต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ได้ลง detail นะเดี๋ยวขอข้ามไปก่อนโอเคเนี่ยก็คือเป็นการเชื่อมร้านนะ BigSeller อ่าคร่าวๆก่อนนะครับ